สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ หัวอีเฮากล่าวต่อไปว่า พี่เทียนเมิ่ง หากข้าจำไม่ผิด สัตว์วิญญาณไม่มีทางเติบโตหลังจากที่พวกมันฝึกฝนเป็นเวลาแสนปี เมื่อพวกมันมาถึงจุดนั้น พลังชีวิตของพวกมันจะเริ่มเสื่อมสภาพลง สถานการณ์ของท่านมีความพิเศษมาก แม้แต่ผู้อำนวยการตู้ของโรงเรียนของเรา ก็ยังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์วิญญาณแสนปีทุกตัวจะสามารถกินสมบัติสวรรค์ที่ดีที่สุดได้ อย่างต่อเนื่องเหมือนท่าน สามจักรพรรดิทำได้อย่างไร ท่านเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า เฮ้อ แน่นอนว่าแค่พวกเขาไม่รวมข้า หากข้าเป็นหนึ่งในสามจักรพรรดิของที่นี่จริงๆ ทำไมข้าต้องหนีไปไกลขนาดนั้น ในตอนนั้นข้าถูกบังคับให้จากไปเพราะหนึ่งในสามจักรพรรดิ ดินแดนใต้ฟ้ากว้างใหญ่และเต็มไปด้วยสิ่งพิเศษ ข้าไม่ใช่สัตว์วิญญาณตัวเดียวที่โชคดี เป็นไปได้ไหมที่ตัวอื่นจะได้พบกับความโชคดีเช่นกัน อันที่จริงสามจักรพรรดินั้นแตกต่างจากข้า พวกเราหนอนไหมน้ำแข็งถูกพิจารณาว่า เป็นสัตว์วิญญาณที่มีระดับต่ำสุด ภายในแดนเหนือสุด ส่วนใหญ่เราถือว่าเป็นเพียงอาหารเท่านั้น ในทางกลับกัน สามจักรพรรดิแห่งแดนเหนือสุด ล้วนมีต้นกำเนิดอันสูงส่ง โลหิตของเทพน้ำแข็งไหลผ่านร่างกายของพวกเขา เริ่มต้นด้วย พวกเขาอยู่ในเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุด ในสถานที่เยือกแข็งแห่งนี้ ดังนั้นความสามารถในการรวบรวมสมบัติสวรรค์จึงไม่อ่อนแอเลย เมื่อรวมกับความลับที่พวกเขารู้แล้ว ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน ที่พวกเขาจะก้าวหน้าในการฝึกฝน แต่ตอนนี้ที่ข้าคิดเกี่ยวกับมัน มันยากมากจริงๆที่จะทะลวงผ่าน ระดับแสนปีโดยอาศัยการฝึกฝนเพียงอย่างเดียว ในช่วงล้านปีที่ข้ามีชีวิตอยู่จำนวนสัตว์วิญญาณที่ข้าเห็น ประสบความสำเร็จไม่เกิน10ตัว และใน10ตัวนั้น มีเพียง3ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ ตัวอื่นๆทั้งหมดเสียชีวิต ในขณะที่พยายามก้าวไปสู่ขอบเขตการฝึกฝนที่สูงขึ้น อุปสรรคที่สัตว์วิญญาณต้องข้ามทุกๆแสนปีนั้น เป็นสิ่งที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ชายคนที่ผ่านไปเมื่อกี้ เป็นทายาทของเผ่ายักษ์ไททัน ซึ่งคาดว่าเทพน้ำแข็งบรรพกาลได้มาเยือน เขาอยู่ในกลุ่มปีศาจน้ำแข็งไททัน หากข้าต้องการพูดคุยเกี่ยวกับการแข่งขันด้วยลำพัง ไม่ต้องอาศัยเลยว่า พวกมันคือเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในที่เย็นเยือกนี้ ปัจจุบันในเผ่านี้เหลือเพียง100ตัวเท่านั้น แต่เมื่อรวมกันแล้ว กลับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครเทียบได้ ปีศาจน้ำแข็งไททันนั้นสูงกว่า 10 เมตร ตั้งแต่แรกเกิด ในขณะที่ปีศาจน้ำแข็งไททันที่โตเต็มวัยนั้นสูงกว่า 50 เมตร ราชาปีศาจน้ำแข็งไททันที่เพิ่งผ่านไปนั้น สูงกว่า 100 เมตร และแน่นอนว่าเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในทวีปโต้หลัว นอกจากนี้ เราไม่ได้พูดถึงเรื่องหนึ่งเดียว แม้แต่ในมหาสมุทร สัตว์วิญญาณที่สามารถเทียบได้กับขนาดเพียงตัวเดียว ก็ยังหายากพอๆกับขนหงส์เพลิงและเขากิเลน หัวอีเฮารู้สึกตกใจ สูง 100 เมตรหรือ นั่นน่ากลัวเกินไปแล้ว มันเป็นตัวตนที่ไม่มีใครเทียบได้อย่างนั้นหรือ ไม่มีใครเทียบได้หรือ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งพ่นลมอย่างรังเกียจ เห็นได้ชัดว่าไม่ใช่ ไม่ต้องพูดถึงทั่วทั้งทวีป แม้แต่ในแดนเหนือสุดก็ไม่มีใครเทียบได้ เป็นอันดับสุดท้ายในบรรดาสามจักรพรรดิ แน่นอนว่าโอกาสที่มนุษย์จะสามารถเอาชนะมันได้ ในการต่อสู้ครั้งเดียวนั้น โดยพื้นฐานแล้วเท่ากับศูนย์ หัวอีเฮาประหลาดใจแล้วกล่าวว่า มันเป็นเพียงอันดับสามที่มีร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวงั้นหรือ แล้วจักรพรรดิอีกสองตนล่ะ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งตอบว่า การมีร่างกายที่ใหญ่โตไม่ได้ดีเสมอไป ตรงกันข้าม มีบางครั้งที่การมีรูปร่างที่เล็กกว่า จะมีประโยชน์มากกว่า จักรพรรดิอีกสองตนไม่ใหญ่เท่าชายผู้นั้น แต่ทั้งคู่แข็งแกร่งกว่าเขามาก ตามที่ข้ารู้ ราชาปีศาจน้ำแข็งไททันผู้นี้ น่าจะสามารถทะลวงผ่านคอขวด 200,000 ปีได้ ด้วยความยากลำบากเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าคิดว่าจะไม่สามารถก้าวข้ามไปสู่ระดับ 300,000 ปีได้ หนึ่งในสองตนที่เหลือผ่านช่วงคอขวด 300,000 ปีไปแล้ว ในขณะที่อีกตนผ่านช่วงคอขวดที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า คือ 500,000 ปี นอกจากตัวข้าแล้ว มันคือสัตว์วิญญาณที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปโต้หลัว หากเจ้าต้องการระบุสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป ผู้นำของสามจักรพรรดิแห่งแดนเหนือสุด จะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งสำหรับตำแหน่งนั้นอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง หัวอีเฮาก็อดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลาย พี่เทียนเมิ่ง หยุดเถอะ หากท่านยังคงพูดถึงสามจักรพรรดิต่อไป ท่านจะทำลายความมั่นใจอันน้อยนิดที่ข้าได้สร้างขึ้น สามจักรพรรดิแห่งแดนเหนือสุดยังห่างไกลจากข้ามากเกินไป ตอนนี้ข้าขออยู่ตามความเป็นจริงก่อน ข้าจะได้รับวงแหวนวิญญาณที่สองเมื่อไหร่ อีกทั้งข้ายังต้องปลุกวิญญาณยุทธที่สองของข้าอีก พวกเขาอยู่ไกลจากเจ้าเกินไปงั้นหรือ ไม่ ไม่ นั่นไม่ใช่เลย หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวอย่างลึกลับว่า อุ๋ยเฮา เจ้าไม่เคยได้ยินวลีที่ว่า ผลตอบแทนจากการเก็บเกี่ยวจะยิ่งใหญ่เท่ากับความอดทนของเจ้าเท่านั้น หรือไง เป้าหมายของเราในครั้งนี้คือจักรพรรดิอันดับสอง อะไรนะ หัวอีเฮาราวกับถูกฟ้าผ่า ขณะที่มุมปากของเขากระตุก เขาพูดอย่างจริงจังว่า พี่เทียนเมิ่ง ท่านคงไม่คิดว่าเราเดินทางมาไกลขนาดนี้ เพียงเพื่อเป็นอาหารว่างหรอกนะ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งถ่มน้ำลายอย่างไม่พอใจ หมายความว่ายังไง อาหารว่าง เจ้าคนไร้ประโยชน์ เจ้าคิดว่าเจ้าขี้ขลาดแค่ไหน พวกเขาเป็นเพียงสามจักรพรรดิแห่งแดนเหนือสุด ไม่ใช่หรือไง มีอะไรให้ต้องกลัว หัวอีเฮามีสีหน้าไม่พอใจในขณะที่เขาพูด ไม่มีอะไรต้องกลัวงั้นหรือ แล้วไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วท่านจะหนีทำไม ข้า หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งตอบด้วยความโกรธ ตอนนี้มันแตกต่างกัน ข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว ในเมื่อข้ากล้าพาเจ้ามาที่นี่ ข้าก็มีวิธีจัดการกับเจ้านั่นได้อยู่แล้ว มันจะมีประโยชน์อะไรสำหรับข้า หากข้าฆ่าเจ้า ข้าจะสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้หรือไง ด้วยร่างกายที่อ่อนแอของเจ้า เจ้าจะแก้แค้นให้ข้าได้ยังไง และปล่อยให้ข้ายืนเชิดหน้าต่อไปหรือไง หากเราไม่ใช้วิธีการอันตรายบางอย่าง หลังจากรู้สึกตกใจไปชั่วครู่ หัวอีเฮาก็สงบลง รู้สึกหมดหนทาง เขาพูดว่า ก็ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าจะเชื่อใจท่านด้วยชีวิตของข้า แม้ว่าท่านจะขายหน้าข้าออกไป ข้าก็จะนับเฉพาะเงินที่ท่านได้รับเท่านั้น ไปกันเถอะ ยิ่งข้าตายเร็วเท่าไหร่ ข้าก็จะกลับชาติมาเกิดเร็วเท่านั้น เราจะไปที่ไหนกัน มุ่งหน้าไปทางเหนือต่อไป ผู้ชายคนนั้นอาศัยอยู่เฉพาะภายในบริเวณใจกลางของแดนเหนือสุด จากนี้ไปเจ้าต้องช้าลงหน่อย เจ้ากำลังจะเข้าสู่เขตแดนของบริเวณใจกลางของแดนเหนือสุดแล้ว และที่นี่อากาศหนาวมาก อีกทั้งมันเป็นที่อยู่ของสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนเหนือสุด เหมือนชายก่อนหน้านี้ แม้แต่จิตสืบค้นของข้าก็ยังถูกมันหลอก ยิ่งกว่านั้นยังมีสัตว์วิญญาณที่รวดเร็วเป็นพิเศษด้วย ดังนั้นเราจะต้องระวังให้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นเราต้องซวยแน่ๆ หากเราพบมัน ได้ หัวอีเฮาถือได้ว่าเข้าใจหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง แน่นอนว่ามันมีความมั่นใจในสิ่งที่มันทำ แต่มันก็ไม่แน่ใจเต็มร้อยนัก ยังมีโอกาสที่จะล้มเหลว แต่ตามความรู้ของเขาเกี่ยวกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง สิ่งที่อาจทำให้เสี่ยงชีวิตได้ ย่อมให้ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน หากทำได้สำเร็จ เป็นไปได้มากว่า จะไปถึงระดับที่น่าทึ่งได้ เพื่อประโยชน์ในการปกปิดตัวเองมากขึ้น หัวอีเฮาได้เอาแผ่นไม้ออกจากเท้าของเขา หลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆเดินผ่านหิมะที่ลึกครึ่งเมตร ตอนนี้เขาแน่ใจอย่างที่สุดแล้วว่า หากไม่ใช่เพราะผิวหนังที่ร่วงโรยของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง เขาคงจะกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง หลังจากอยู่ในสถานที่แบบนี้เพียง10 นาที ในสถานที่ที่บ้าคลั่งเช่นนี้ แม้แต่เกล็ดน้ำแข็งก็ยังแข็ง เมื่อลมที่พัดมากระทบหิมะบนพื้น ชั้นของน้ำแข็งที่ก่อตัวขึ้น ก็สามารถต้านทานทักษะวิญญาณรอบทิศทางได้ เมื่อลมแรงขึ้น หัวอีเฮาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องคลานบนพื้น ตอนนี้เขาไม่กลัวความหนาวแล้ว แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่กลัวลม เนื่องจากที่นี่มีอุณหภูมิต่ำเกินไป บางครั้งเขาจึงรู้สึกว่าแสงบนขอบฟ้าเลือนลางไปบ้าง แต่สถานที่นี้มีแสงหลากหลายสวยงาม ซึ่งที่อื่นไม่มี หลังจากเดินหน้าต่อไปอีก2 วัน หัวอีเฮาเริ่มรู้สึกเหนื่อย ไม่ใช่เพราะขาดพลังงาน แต่ขาดอาหารและเครื่องดื่ม แม้ว่าเขาจะไม่กลัวความหนาวเย็น แต่เขาก็ไม่สามารถไปต่อได้หากไม่มีอาหาร ไม่ว่าเขาจะปั่นส่วนอะไรออกจากสะพาน24แสงจันทร์ มันก็จะกลายเป็นไอติมทันที ที่แม้แต่การเคี้ยวก็เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้กำลังมากในตอนนี้ แต่เขาทำได้แค่ใช้ฟันบดอาหารของเขาเท่านั้น หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองไม่เต็มใจ ที่จะให้เขาตั้งกระโจม เพราะกลัวว่าจะดึงดูดความสนใจของสัตว์วิญญาณอื่นๆ ไม่ต้องพูดถึงน้ำดื่มเลย เขาไม่มีทางดื่มน้ำที่เขานำมาได้เลยด้วยซ้ำ ทันทีที่เขาหยิบมันออกมา มันก็กลายเป็นน้ำแข็งแล้ว เขาไม่มีทางที่จะเทมันออกจากกระติกน้ำของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงต้องกินหิมะ ที่สะสมอยู่บนพื้นดิน ซึ่งมีแค่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าสะสมมากี่ปี เมื่อใดก็ตามที่เขากลืนหิมะเข้าไปเต็มคำ ความเย็นจากหิมะก็ส่งตรงไปยังหัวใจของเขา อวัยวะของเขาไม่มีการป้องกัน และในขณะที่เขากลืนหิมะเข้าไปหนึ่งคำนั้น ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านเป็นเวลานาน ก่อนที่เขาจะสามารถฟื้นตัวได้ ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เขาทำได้เพียงพยายามลดการทานอาหารและน้ำดื่ม แต่การเดินผ่านหิมะต้องใช้ความแข็งแกร่งทางกายภาพอย่างมาก เมื่อรวมกับการขาดสารอาหารแล้ว เขาก็รู้สึกทนไม่ไหวอีกต่อไป ขณะที่เขานั่งลงในดินแดนที่เต็มไปด้วยหิมะนี้ ไม่มีอะไรเลยนอกจากกองหิมะ หนาทึบรอบๆตัวเขา หัวอีเฮาหายใจหอบ พี่เทียนเมิ่งข้าไปต่อแบบนี้ไม่ได้แล้ว ข้ามาถึงจุดที่ข้าไม่คิดว่าจะทนได้อีกต่อไป แม้ว่าเราจะพบสัตว์วิญญาณที่ท่านกำลังมองหา ข้าจะมีพลังที่จะฆ่ามัน และหลอมรวมกับวงแหวนวิญญาณของมันได้อย่างไร แม้ว่าข้าจะประสบความสำเร็จ ข้าอาจไม่มีแรงที่จะกลับไป ข้าไม่คิดว่าข้าจะทนต่อมันได้อีกแล้ว จากนั้นเขาก็ก้มศีรษะลง และยัดมันเข้าไปในเสื้อคลุมผ้าฝ้ายของเขา เขากัดอาหารที่เขาเก็บไว้ภายในเสื้อ เดิมทีเขาวางแผนที่จะใช้ความอบอุ่นของร่างกาย เพื่อทำให้อาหารที่แบ่งไว้นิ่มลง แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากผิวหนังที่ร่วงโรยของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ส่วนที่แบ่งไว้ยังคงแข็งเช่นเคย ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงแทะเล็มด้วยความยากลำบากเท่านั้น หลังจากที่รอให้มันนิ่มลงเล็กน้อย ในปากของเขา เขาก็ค่อยๆเคี้ยวมันและกลืนเข้าไป ก็ได้ ก็ได้ เจ้าไม่ต้องบ่นแล้ว เราคงต้องอยู่ตรงนี้ ต่อไปเราคงต้องรอโอกาสที่จะมาถึง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวต่อไปว่า พักผ่อนสักหน่อย หลังจากนั้น ฟังคำสั่งของข้า หลังจากได้ยินคำว่าเขาไม่ต้องเดินอีกต่อไป หัวอีเฮาก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาได้เข้าสู่ใจกลางของแดนเหนือสุดอย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่เพียงแต่ที่นี่จะหนาวมากเท่านั้น เขายังได้พบกับสัตว์วิญญาณเป็นครั้งคราวอีกด้วย ด้วยจำนวนพลังที่สัตว์วิญญาณเหล่านั้นครอบครอง เพียงแค่มองดูพวกมันจากระยะไกล ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวอีเฮารู้สึกเย็นยะเยือกที่กระดูกสันหลังของเขา แม้ว่าพวกเขาจะเทียบไม่ได้กับราชาปีศาจน้ำแข็งไททันที่เขาเคยพบเจอก่อนหน้านี้ แต่พวกมันก็ยังดำรงอยู่เหนือระดับหมื่นปี ในฐานะที่ที่พระเจ้าทอดทิ้งเช่นนี้ เขาไม่พบแม้แต่สัตว์วิญญาณพันปี หลังจากพักเป็นเวลา 15 นาที ตำแหน่งเดิมของฮั่วอีเฮาก็ถูกฝังอยู่ในหิมะ จากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืน เสียงของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งดังขึ้นในใจของเขา ด้วยความจริงจังอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน อีเฮาข้าอยากให้เจ้าบอกความคิดเห็นเร็วๆเลย หากเจ้าไม่ได้รับการปกป้องจากผิวที่ร่วงโรยของข้า เจ้าจะอยู่ได้นานในสภาพเช่นนี้ได้อย่างไร หัวอีเฮาตกตะลึง คิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาพูดว่า หากข้าใช้พลังวิญญาณทั้งหมดของข้า ข้าอาจจะอยู่ได้5 นาที แต่ข้าคงไม่สามารถอยู่ได้นานกว่า10 นาทีเป็นแน่ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่าข้าจะไปเอาคนผู้นั้นมาให้ได้ ดังนั้นข้าจะต้องปลดปล่อยกลิ่นอายของข้า หลังจากนั้น ผิวที่ร่วงโรยของข้าจะมีบทบาทชี้ขาด ที่จะตัดสินว่ามันเต็มใจหรือไม่ ที่จะเป็นวงแหวนวิญญาณของเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าต้องอยู่นิ่งๆสักพัก หลังจากที่ข้านำมันมา ในช่วงเวลานี้ ไม่เพียงแต่จะต้องดักจับมันเท่านั้น แต่ยังต้องเจรจากับมันด้วย งานของเจ้าคืออยู่นิ่งๆ ไม่อย่างนั้นความพยายามก่อนหน้านี้ของเราจะสูญเปล่า หัวอีเฮากล่าวด้วยสีหน้าขมขื่นว่า ลูกพี่ ทำไมท่านไม่บอกข้าก่อนหน้านี้ หากท่านบอกข้า ข้าจะได้ซื้อเสื้อผ้าที่ทนความหนาวเย็น เพิ่มอีกสักสองสามตัว หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งแผดเผาอย่างเย็นชา เจ้าคิดว่าเสื้อผ้าสามารถกันอุณหภูมิต่ำที่นี่ได้หรือไง เจ้ากำลังประเมินตัวเองสูงเกินไป โดยที่เจ้าบอกว่าสามารถอยู่ที่นี่ได้เพียง 5 นาที ขั้นต่อไป เจ้าจะต้องสร้างที่พักชั่วคราวภายใต้หิมะ ข้าจะทิ้งผิวที่ร่วงโรยไว้ที่นี่ และดึงพลังวิญญาณที่อยู่ภายในออกมา เจ้าจะต้องจุดไฟด้วยไม้ขีด และดึงความร้อนจากมัน หลังจากนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าห้ามทำอะไรเด็ดขาด หากข้าไม่ให้สัญญาณ คราวนี้เราอาจจะทำสำเร็จหรือไม่ก็พังลง เจ้าสามารถใช้จิตสืบค้นของเจ้า เพื่อสังเกตทุกอย่างภายนอกได้ แต่เจ้าต้องไม่ทำอย่างอื่น เข้าใจไหม หัวอีเฮาพยักหน้าอย่างเร่งรีบ การสร้างบ้านด้วยน้ำแข็งใต้หิมะไม่ใช่เรื่องง่าย น้ำแข็งที่อยู่ใต้พื้นดินนั้นแข็งพอๆกับเหล็กกล้า และแม้กระทั่งหลังจากที่ใส่พลังวิญญาณของเขาลงในกิจพยัคฆ์ขาวแล้ว หัวอีเฮาก็ต้องใช้เวลาทั้งวัน ในการแกะสลักบ้านน้ำแข็งขนาดเล็ก ที่สามารถกักเก็บร่างกายที่โค้งงอของเขาได้ หลังจากทำเช่นนั้น เขาก็เหนื่อยจนถึงขั้นหายใจไม่ออก ตอนนี้ข้าจะเริ่มแล้ว อีเฮา เจ้าต้องทำสามสิ่งเพื่อให้เราประสบความสำเร็จในครั้งนี้ ประการแรก เจ้าจะต้องทนต่อความหนาวเย็นในช่วงเวลาสั้นๆให้ได้ ประการที่สอง โชค เราจะต้องดูว่าข้ามีโชคที่จะเอาชนะสัตว์วิญญาณที่ข้าเรียกมาได้ไหม สุดท้ายนี้ เราจะต้องพึ่งพาพลังใจของเจ้า เจ้าคือคนที่ข้าเลือก ดังนั้นเราสองคนคงแย่ หากเจ้าทำไม่สำเร็จ หากเจ้าประสบความสำเร็จ ในทางกลับกัน ข้ากล้าพูดได้เลยว่าเจ้าจะกลายเป็นอัจฉริยะละอันดับหนึ่งในทวีปโต้หลัวทันที เอาละ มาทุ่มสุดตัวกัน เมื่อถึงจุดนั้น เสียงของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็ค่อนข้างบ้าคลั่ง ฮัวอีเฮาสามารถพูดอะไรได้อีกในตอนนี้ หลังจากเดินทางมาจนสุดทางแล้ว เขาก็ทำได้เพียงทำตามหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจนจบเท่านั้น ไม่มีทางอื่นที่เขาสามารถทำได้แล้ว ไม่มีประโยชน์ที่จะพูดมากกว่านี้ เขาจึงพยักหน้าอย่างแรง แสดงว่าเขาจะสนับสนุนหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งอย่างเต็มที่ พลังวิญญาณที่รุนแรงเริ่มปรากฏขึ้นภายในจิตใจของเขา อย่างช้าๆ และฮัวอีเฮารู้สึกว่าคลื่นความงุนงง ได้ครอบงำเขา ด้วยอาศัยกำแพงของบ้านน้ำแข็ง เขาสามารถป้องกันตัวเองจากการพังทลายได้ วงแหวนวิญญาณเพียงวงเดียวของเขาลอยขึ้นไปในอากาศอย่างไร้เสียง และวงแหวนวิญญาณสีขาวบริสุทธิ์ก็เปล่งประกายระยิบระยับ มันค่อยๆเคลื่อนตัวไปในอากาศเป็นจังหวะ วนเวียนอยู่รอบๆตัวของเขา แสงสีทองอ่อนในดวงตาของฮัวอีเฮาเริ่มเปลี่ยนไปทีละนิด และเขาตระหนักดีว่าเขาได้สูญเสียการควบคุมร่างกายของเขาแล้ว ในขณะนี้ เขารู้สึกว่าจิตสำนึกของเขาแผ่ออกไปอย่างรวดเร็ว ขยายออกไปในระยะไกล มันให้ความรู้สึกราวกับว่าเขากำลังมองดูโลกจากท้องฟ้าเบื้องบน และมันเป็นความรู้สึกที่ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เมื่อเขาใช้จิตสืบค้นของเขา ความกว้างใหญ่ของจิตสืบค้นนี้เกินขอบเขตมากกว่า10,000 ตารางกิโลเมตรของใจกลางของแดนเหนือสุด แต่รังสีของแสงก็มืดลงในทันที ราวกับว่ากลางวันเปลี่ยนเป็นกลางคืน ความกดดันที่มองไม่เห็นกระจายออกไปทันที จากร่างกายของฮัวอีเฮาพร้อมกับพลังจิตที่น่ากลัวอย่างยิ่งที่มาจากเขา ด้วยความประหลาดใจ เขาได้ค้นพบว่าจริงๆแล้ว เขารู้สึกปลาบปลื้มใจราวกับจักรพรรดิที่เสด็จลงมายังโลก ความรู้สึกของการมีดินและหิมะรับใช้เขาอย่างสมบูรณ์ และมีทุกสิ่งอยู่ในกำมือของเขา ช่างน่าวิเศษเหลือเกิน ราวกับว่าเขาสามารถทำลายทุกสิ่งได้ด้วยมือเดียว และเขาสามารถตัดสินทุกสิ่งได้ด้วยสายตาของเขา เสียงฟ้าร้องที่แผ่วเบาเริ่มดังขึ้น ในท้องฟ้าที่มืดมิด แต่ฮัวอีเฮาค้นพบอย่างประหลาดว่า ร่างกายของเขาเปลี่ยนเป็นสีทองสดใสอย่างสมบูรณ์ รัศมีแสงสีขาวบริสุทธิ์รอบๆฮัวอีเฮาเริ่มเปลี่ยนสีอย่างช้าๆ ขณะที่วงแหวนวิญญาณสีขาวเดิมของเขาค่อยๆเปลี่ยน จากสีขาวเป็นสีทองอ่อน จากสีทองอ่อนเป็นสีทองสว่าง ประกายสีทองที่ส่องประกายออกมาจากมัน นั้นสว่างกว่าวงแหวนวิญญาณที่ฮัวอีเฮาเคยเห็นในอดีตอย่างแน่นอน มีวงแหวนวิญญาณ10 ปีสีขาว วงแหวนวิญญาณ100 ปีสีเหลือง วงแหวนวิญญาณ1,000 ปีสีม่วง วงแหวนวิญญาณ10,000 ปีสีดำ และวงแหวนวิญญาณแสนปีสีแดง แต่ถึงกระนั้น พวกมันทั้งหมดก็ทำได้เพียงยืนหยัดอยู่ต่อหน้าสีทองระยิบระยับอันไร้ขอบเขตของวงแหวนวิญญาณสีทองนี้เท่านั้น นี่คือสีที่แท้จริงของทวีปโต้หลัว ที่ไม่มีใครเทียบได้ วงแหวนวิญญาณล้านปี นี่เป็นครั้งแรกที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งได้ปลดปล่อยสีที่แท้จริงของวงแหวนวิญญาณออกสู่โลก ประกายสีทองที่น่าอัศจรรย์ทำให้เกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นในหัวใจของฮั่วอีเฮาในทันที สักวันหนึ่งข้าจะไม่ปล่อยให้สวรรค์ปิดตาอีกต่อไป ที่ที่ข้าจะไม่ปล่อยให้โลกฝังหัวใจของข้าไว้ได้ ข้าต้องการให้ทุกสิ่งในโลกยอมจำนนต่อข้า เช่นเดียวกับชายผู้นั้นที่สามารถกุมสุริยันและจันทราไว้ในมือแต่ละข้าง และดึงดวงดาราจากฟากฟ้าได้
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ